ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับดาด้าค่ะ แล้วก็
ตังค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมา reaction นะคะ เพลงใหม่ของ Diamond ค่ะ ก็คือแต่งตัวมารับแบบว่ามาเพื่อ reaction นะคะ เพลงนี้โดยเฉพาะชื่อเพลงว่าเด็กชายแคนนาบิชนะคะ ก็คือแบบแคนนาบิช ก็คือสีเขียว เป็นพืชผักผลไม้ชนิดหนึ่ง <laughs> เอาว่าอย่างนี้ดีกว่านะคะ เป็นตอนนี้อยู่ใน 11 ในมาแรงแล้วเพิ่งเนี่ยเรา reaction นะคะ ก็คือเพิ่งปล่อยเมื่อ 20 ชั่วโมงที่แล้วอะแล้วตอนนี้ก็คือแบบยอดวิวกำลังแบบยอดกดไลค์ก็ตั้งเยอะแล้วนะคะ คือแบบเห็นจากดูคอมเมนต์อะก็แบบปั่นๆดังนั้นเลย เพลงเนี้ยก็คือแบบว่า ต้อนรับมาสีเขียวจากดูคอมเมนต์ขนาดนี้ก็น่าจะเกี่ยวกับพืชผักผลไม้สวนครัวทุกคน อะไรประมาณนี้นะคะ อดไม่ไหวและก่อนการดู reaction คืออะไรคะ อย่าลืมอะไรคะ
กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ค่ะ
subscribe ให้กับช่องนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ดาด้าแล้วก็ตังนะคะ ในการทำคลิป reaction ต่อไปค่ะ อ่ะ เราไปเริ่มกันดู reaction กันได้เลยค่ะทุกคนไป
เอาเลยค่ะ
เอาเลยนะคะหนึ่ง ไปเริ่มกันเลย เป็นไง เขียวมาก <laughs> เปิดมาเขียวเลย นี่เด็กชายแคนาบิช
Hey, yo, sick. Somebody got shot.
มีเด็กน้อยคนหนึ่งตาจะปิดไม่ค่อยได้ลืม เพราะว่าเขาโดนแคนนาบิสตั้งแต่เมื่อคืน
โอ้
และเขามีตัวไทยประดิษฐ์แต่ไม่ใช่ปืนเพื่อเขาจุดอารมณ์ต้องยืนนะเขามี
ไดมอนด์
plan ที่เขาได้วางไว้ตอนที่ตื่นมา เพื่อนเขามีใบเขาชอบดื่มชา เขาไม่ให้โซแต่ในกระเป๋ามี 15,000รองเท้าที่เขาได้ใช้เขาไม่ได้ยืมคนอื่นมา
มีใบให้เราดื่มชา
แต่ก่อนนั่งยามาฮ่าตอนนี้เขามีBalenciaga
อ๋อ
เขามีGucci LV Fendi แล้วก็Prada เขามี AK47 มันแรงมันอากาแต่มันไม่ใช่ปืนอากา
พราด้ากุชชี่นะ
ออกจากบ้านมาเขาไม่ลืมที่จะติดยามากลิ่นควันดอกมันติดสภาพมาคนก็ชอบมองเขาเหมือนกับมีอะไรติดอยู่ตรงหน้าตา
แต่ร้องเหมือนกำลังแบบ มึนเมา สายเมาสายมึน สายควันนิดหน่อย
หรือเขาอาจจะมองหาพ่อเขาหรือเปล่า เขาไม่เคยพูดจาแล้วเขาก็โคตรจะมา
อันจัดว่ะเพลงนี้
คอเขาแห้งนิดหน่อยแต่เขาไม่แดกหรอกน้ำมะนาวเขาบอกอย่าแดกน้ำบูดูเพราะเขาต้องการยันมีคนยื่นเม็ดมาแต่เขาไม่ต้องการมามีเด็กน้อยคนหนึ่งตาจะปิดไม่ค่อยได้ลืม
สุดจริง น้ำบูดู
เพราะว่าเขาโดนแคนนาบิสตั้งแต่เมื่อคืน และเขามีตัวไทยประดิษฐ์แต่ไม่ใช่ปืน เพื่อเขาจุดและลองต้องยืนนะ
นี่นะพี่
เขามี plan ที่เขาได้วางในตอนที่ตื่นมา เพื่อนเขามีใบเขาชอบดื่มชา เขาไม่ให้โซแต่ในกระเป๋ามี 15,000 รองเท้าที่เขาได้ใช้เขาไม่ได้ยืมคนอื่นมา
อ๋อมีใบดื่มชาเขาดื่มชาก็ไม่ได้ใบอะไรทั้งนั้นนะ
เขายอมแล้วเขายอมยอมเสร็จแล้วก็ burn จะเดี๋ยวไม่พอต้องการเพิ่ม burn ยัดลงไปอันเบลิ่มจะลดลาวต้อง cancel เราสองทางกันซะเพลินสองทางกันซะเพลินแต่ตอนนี้เขาต้องการแฟนตา ตอนแรกเขาว่าไม่ดื่มยา แต่ก็ดีที่ไม่ใช่ยาบ้า เขาไม่ยอมไม่ยาคาไม่แคร์ว่าใครว่า แต่ถ้าพูดถึงเรื่องกัญชานะเขาเอามาหา ผู้คนมากมายต้องการทำลายเขาแต่ว่าพวกที่เนี่ยแม่งก็ไม่มีใครเท่าเขาไม่ค่อยจะคุยกับอินเทอร์เน็ต
นี่
เพราะว่าแม่งมันยาอ่อนเกินมีเด็กน้อยคนหนึ่งตาจะปิดไม่ค่อยได้ลืมเพราะว่าเขาโดนแคนนาบิสตั้งแต่เมื่อคืนและเขามีตัวไทยประดิษฐ์แต่ไม่ใช่ปืนเพื่อนเขาจุดลงต้องยืนนะเขามี plan ที่เขาได้วางไว้ตอนที่ตื่นมาเพื่อนเขามีใบเขาชอบดื่มชาเขาไม่ให้โซแต่ในกระเป๋ามี15,000รองเท้าที่เขาได้ใช้เขาไม่ได้ยืมคนอื่นมา
ลืม โดนแคนาบิดไงสักครั้งเมื่อคืน มึนไปเลย ตาจะปิด เออ 15,000 ยืมคนอื่นมา50,000มา เลิศเพลงปั่นจัด แคนาบิดลอยไปเปิดตายัง <laughs> เด็กชายแคนาบิดของจริง
ลอย
ไดมอนด์เราไม่
ลอยไม่ถึง
ลอยไม่ถึงสักทีลอยลอย <laughs> ลอยทั้งวันเลย ลอยลอยไปเรื่อยๆลอยไปเรื่อยๆ ลอยไปแคนาบิดลืมตาโลกลืม <laughs> ก็จบไปแล้วนะกับการ reaction นะคะเพลงใหม่ของไดมอนด์เด็กชายแคนนาบิด พูดถึงพืชผักสวนครัวจริงๆด้วยไม่แบบว่าไม่ผิดหวังจริงๆกับไดมอนด์อันนี้เป็นเนื้อเพลงนะเห็นคอมเมนต์ไว้เป็นน้อยคนหนึ่งจะปิดไม่ค่อยได้ลืมเพราะว่าเขาโดนแคนนาบิสซะงั้นเมื่อคืน อะแล้วเขามีตัวไทยประดิษฐ์แต่ไม่ใช่ปืนเพื่อนกู สุดจะล้มทั้งยืนเขามีแผนในเขาได้วางอะตอนที่ตื่นมาเพื่อนเขามีใบ อะไรอ่ะไม่รู้ innocent <laughs> เขาชอบดื่มชาเขาชอบดื่มชาไอ้ที่มีใบอ่ะใบชาคนเนี่ยอย่าเข้าใจผิดนะอะไรอย่างงี้ อะไรนะแต่ก่อนนั่งยามาฮ่าตอนนี้กู มีบาเลนเซกาโอ้ my god เป็นไงแต่ก่อนยามาฮ่าตอนนี้มีบาเลนเซกาจ้าเขามีกุชชี่ LV Fendi แล้วก็พาด้าเขามี AK47 เอามาแรงเหมือนอาก้าแต่คือแบบอะไรนะออกมาจากบ้านมาเขาไม่ลืมที่จะติดหญ้ามาหญ้า อาหารแก้หิวอาหารแก้หิวหญ้าสีอะไรนะสี หญ้าแปลกๆนะกลิ่นควันดอกมันติดเสื้อผ้ามา กินสมุนไพรอาจจะอบควันเทียมอยู่ในห้อง <laughs> กลิ่นติดอะไรแบบนี้นะ คนก็ชอบมองเหมือนอะไรติดมาอยู่ตรงหน้าเหมือนเขาอาจจะมองว่าพ่อเขาหรือเปล่าเขาไม่ค่อยพูดจา เขาก็โคตรจะมาคอเขาแห้งนิดหน่อยแต่เขาไม่แดกหรอกน้ำมะนาว จะเจ็บคอแบบลมควันแล้วแบบว่าอากาศมันแห้ง <laughs> อ่ะก็ถือว่าแบบจบไปแล้วนะก็คืออันนี้แบบว่ารีวิวเนื้อเพลงเนาะอันนี้อาจแบบบางท่อนก็ฟังบางท่อนเนี่ยคือชอบมากเลยอะไรแบบดูปั่นนะดูแบบ สไตล์ไดมอนด์ชัดๆคือแบบทำนองเนี่ยแบบแนวแบบว่าร้องหลุดโลกนิดนึงเนาะแบบมันเมินคือแบบเอ้ย ดีอ่ะเนาะอ่ะเป็นความรู้สึกไงบ้างกับการดูเพลงนี้ของไดมอนด์เพลงใหม่
ก็ดี
ก็ดี <laughs> เหมือนกันทุกเพลงอะนะแบบแนวแบบว่ามึนๆหน่อยแบบเสียงมันมา
อืม
อ่ะเลิศค่ะ ก็ปั่นดีนะคะ เป็นแนวแบบสไตล์ไดมอนด์ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์แล้วก็กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ดาด้านะคะ หรือใครอยากคอมเมนต์หรือว่าให้ดาด้าปรับหรืออะไรนะคะ ก็คอมเมนต์ใต้ล่างค่ะ หรือให้ reaction อะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็แนะนำคลิปกันมาใต้ล่างนะคะ วันนี้ดาด้าแล้วก็ตังลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ